สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เมินดราม่ากองทัพอากาศช็อปต่อไม่รอแล้วนะ ลั่น ครม.ไฟเขียว หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้าน ซื้อเครื่องบินขับไล่ กองทัพอากาศลั่น ครม.ไฟเขียว กองทัพอากาศเดินหน้าซื้อเครื่องบินขับไล่ทดแทน เอฟ สิบหก งบ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้าน สี่เครื่องแรก พร้อมตั้งคณะกรรมการศึกษาพลอากาศตรีประภาส สอนใจดี โฆษกกองทัพอากาศ เปิดเผยว่าจากกรณีมีการนำเสนอข่าวว่าที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาได้อนุมัติกรอบงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการผูกพันงบที่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาทของกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยรวมทั้งโครงการเป็นการพิจารณาจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีของกองทัพอากาศเพื่อทดแทนเครื่องบิน เอฟ สิบหก งบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาทนั้นครม.ได้อนุมัติจัดซื้อเครื่องบินรบฝูงใหม่เสนอของงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้าน จำนวน สี่ เครื่องแรก จัดซื้อผูกพัน สี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ยังไม่ระบุว่าจะซื้อ เอฟ สามสิบห้า แต่ระบุแค่จัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทน เอฟ สิบหก พร้อมตั้งคณะกรรมการ สอง ชุด คณะกรรมการศึกษา และคณะกรรมการจัดหา เตรียมนำเข้าครม.ขออนุมัติหลักการและกรอบวงเงินงบประมาณ โดยคณะกรรมการชุดแรกมีพลอากาศเอกธนศักดิ์เมตะนันท์ รองผบ.ทอ.เป็นประธาน และอีกคณะมีพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล เสนาธิการทหารอากาศ เป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีทั้งนี้ยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะซื้อเครื่อง เอฟ สิบห้า แต่ผบ.ทอ.ได้ตั้งความหวังว่าอยากได้เครื่อง เอฟ สามสิบห้า เพราะราคาลดลงมามาก แต่ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการพิจารณาความจำเป็นทางยุทธการว่าในท้ายสุดแล้ว เครื่องขับไล่แบบใดที่เหมาะสมกับกองทัพอากาศไทยจะคุ้มทุนหรือไม่ ซึ่งกองทัพอากาศพร้อมจะชี้แจงและตอบคำถามในประเด็นเหล่านี้ให้กับทุกภาคส่วนได้ทราบต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ